พาคุณผู้ชมไปดูกันต่อถึงความสวยงามของทะเลแหวกหนวดมังกรที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงานะคะ ที่นี่เขาบอกว่ามีความยาวเกือบ 4 กิโลเมตรค่ะ ไกด์ท้องถิ่นค่ะได้มีการนำผู้สื่อข่าวแล้วก็คณะนะคะ ลงเรือหัวโทงจากท่าเรือบ้านหินลาดตำบลคุระนะคะ อยู่ที่อำเภอคุระบุรีมุ่งหน้าไปชมแหล่งท่องเที่ยวที่สุด Amazing สวยงาม เขาบอกว่าห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าที่นั่นนะคะจะมีทะเลแหวกหนวดมังกร ที่เกิดขึ้นจากความมหัศจรรย์ของธรรมชาติในยามที่น้ำทะเลเนี่ยค่ะลดลง ก็จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกได้ว่าทะเลแหวกขึ้นนะคะ แล้วก็เผยให้เห็นส่วนของสันทรายขาวสะอาดค่ะ ทอดตัวยาวสุดลูกหูลูกตานะคะ โดยเฉพาะพื้นทรายนะคะเขาบอกว่ามีความละเอียดเอามากๆ เวลาที่เดินย่ำลงไปบนพื้นทรายจะรู้สึกได้ถึงความนุ่มสบายเท้า น้ำทะเลก็ใสมากๆด้วย เขาบอกว่าถ้ามองจากภาพมุมสูงด้วยโดรนนะคะ ภาพจะสวยมากๆ แต่ในช่วงที่ไปเนี่ยค่ะ น้ำทะเลยังไม่ลดสุดค่ะ ก็เลยเห็นไม่ชัดเจนเท่าไหร่ค่ะ
ใช่ครับซึ่งไกด์ท้องถิ่นนะครับก็บอกว่าทะเลแหวกหนวดมังกรนะครับในแห่งนี้นะครับก็ตั้งอยู่ที่บริเวณระหว่างเกาะระระนะครับแล้วก็เกาะทุ่งนางดำนะครับในช่วงที่น้ำลดลงเต็มที่เนี่ยก็จะมีความยาวถึงเกือบ4 กิโลเมตรนะครับเป็นผืนทรายกว้างเป็นริ้วๆนะครับเหมือนกับหนวดของมังกรประกอบกับบริเวณเกาะทุ่งนางดำนะครับมีวิหารเซียน1 ใน 3 แห่งของประเทศไทยซึ่งสินแสก็บอกว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดตั้งวิหารเซียนที่เกาะทุ่งนางดำเนี่ยก็คือส่วนของหัวพญามังกรครับก็เลยตั้งชื่อว่าทะเลแหวกหนวดมังกรแล้วก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่ต้องห้ามพลาดอีกจุดหนึ่งของอำเภอคุระบุรีครับสำหรับการเดินทางครับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถที่จะเดินทางนะครับไปได้นะครับต้องอาศัยจังหวะในช่วงของที่น้ำทะเลลดลงนะครับติดต่อได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ครับ 0818956186 ครับตามหน้าจอที่ขึ้นให้กับคุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ